สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาพบกันนะคะกับช่อง Aranya Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะอรัญญาก็จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ 5 ต้นไม้ลดฝุ่นปลูกในบ้านช่วยเพิ่มอากาศบริสุทธิ์ค่ะ จะมีต้นอะไรกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ 1. ต้นพลูด่าง ต้นพลูด่างนั้นนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่โตง่ายเลี้ยงง่าย ไม่ต้องโดนแสงแดดบ่อยก็อยู่ได้ค่ะ ปลูกได้นะคะทั้งในและนอกบ้านค่ะ อีกทั้งนะคะ ต้นพลูด่างนั้นยังเป็นต้นไม้มงคลอีกด้วย ตามความเชื่อนั้น หากปลูกต้นพลูด่างไว้ในบริเวณบ้านนะคะ ก็จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล อยู่เย็นเป็นสุข สมหวังดั่งใจอย่างง่ายดาย เหมือนดั่งต้นพลูด่างนะคะ ที่เจริญเติบโตง่าย ปลูกง่ายนั่นเองตามความเชื่อค่ะ 2. ต้นมอนสเตอร่า ต้นมอนสเตอร่านั้นนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายค่ะ รดน้ำให้เขานะคะ เพียงแค่วันละ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ เป็นต้นไม้นะคะที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีแห่งไม้ใบด้วยค่ะ เป็นต้นไม้นะคะที่เปลี่ยนมลพิษให้เป็นอากาศบริสุทธิ์ค่ะ 3. ต้นยางอินเดีย ต้นยางอินเดียนั้นนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่มีใบมันเงา นิยมปลูกกันมากนะคะ ทั้งในบ้านและนอกบ้าน ไม่ต้องรดน้ำบ่อยค่ะ ต้นยางอินเดียนั้นนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่มีประสิทธิภาพในการกำจัดสารพิษที่ปนเปื้อนในอากาศ ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และเปลี่ยนสารพิษนะคะ ให้กลายเป็นอากาศบริสุทธิ์ค่ะ ต้นยางอินเดียนั้นนะคะ ก็นิยมนำมาประดับตกแต่งบ้านหรือห้องนะคะ ก็จะช่วยทำให้เกิดความสวยงาม ร่มรื่นสบายตาค่ะ 4. ต้นลิ้นมังกร ต้นลิ้นมังกรนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่โตง่าย ทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดี ชอบแสงแดดแบบรำไร นิยมปลูกในบ้านในห้องนอน ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ตามความเชื่อ คนไทยสมัยโบราณท่านมีความเชื่อกันว่า บ้านใดปลูกต้นลิ้นมังกรไว้ประจำบ้าน จะช่วยป้องกันอันตรายจากภายนอกได้ เพราะลิ้นมังกรนะคะ มีอีกชื่อหนึ่งนะคะที่เรียกว่า หอกพระอินทร์ ซึ่งเป็นอาวุธชนิดหนึ่งนะคะของพระอินทร์ที่ใช้เป็นการต่อสู้และปกป้องศัตรูจากภายนอก ดังนั้นนะคะ ลิ้นมังกรนะคะจึงเป็นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะเป็นไม้ที่มีความสำคัญของพระอินทร์ในสมัยพุทธกาลนั่นเองตามความเชื่อค่ะ 5. ต้นทองอุไร ต้นทองอุไรนั้นนะคะ ก็เป็นต้นไม้มงคลที่ออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ต้นทองอุไรนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่นิยมปลูกกันมาก ปลูกประดับตามริมรั้วบ้าน ภายในบริเวณบ้าน เพราะต้นทองอุไรนั้นนะคะ ก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นต้นไม้มงคลค่ะ ตามความเชื่อนั้นนะคะ จะช่วยเสริมโชคชะตาให้กับผู้ปลูก ให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีเงินทองมั่งคั่ง สมดั่งชื่อทองอุไร ตามความเชื่อค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชมกับ 5 ต้นไม้ลดฝุ่นปลูกในบ้านช่วยเพิ่มอากาศบริสุทธิ์ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็ลองไปหาซื้อมาปลูกกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ